อกหักฝังใจยังไงก็ไม่ลืม คือทุกคนในชีวิตอ่ะมันต้องเจอเรื่องสุขเรื่องสมหวัง แต่เรื่องที่ทุกคนไม่ลืมกลับกลายเป็นเรื่องอกหักเรื่องเศร้าซะงั้นไปพี่
ผมค่อนข้างที่จะเป็นคนจีบผู้หญิงแล้วจะต้องแบบดูแล้วว่าคือคนนี้ยังไงก็ไม่ฟาวแน่ๆแล้วก็คบกันไปตอนนั้นเรียนอยู่มหาลัยปีหนึ่งเป็นผู้หญิงที่แบบตรงตามที่เราชอบมากก็คบกันไปปีหนึ่งสรุปเขามาบอกเราว่าเขาลืมแฟนที่เขาคบมาเจ็ดปีไม่ได้ทั้งๆที่เราไม่เคยทะเลาะกันเลยนะเป็นความรู้สึกที่แบบเฮ้ยขอโทษนะคือกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยป่าวะแล้วกูไม่ดีตรงไหนอะตอนนั้นคือแบบเฟลมากแล้วไม่รู้จะทำไงด้วยความที่ไม่อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราเนี่ยเสียใจมากผมปีนขึ้นไปบนอัฒจันทร์สนามฟุตบอล
อย่าบอกนะอย่าบอก
เพื่อที่ จะร้องไห้ แล้วแม่งเหมือนหนังมากทุกคนคือฝนแม่งตกแล้วก็แบบจะร้องไห้ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายละระหว่างที่จะลงจากอัฒจันทร์เจอเพื่อนหลบฝนอยู่ใต้อัฒจันทร์
อ้าวชิบหายเพื่อนเห็นหมดเลย
<laughs> มันเอาผมไปล้อมึงไอ้ไปมึงไปแอบร้องไห้อยู่บนอัฒจันทร์แล้วแล้วข่าวผมที่ร้องไห้อยู่บนอัฒจันทร์ที่ผมอยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้คนเดียวอ่ะแม่งกลายเป็นเรื่องสนุกของทุกคนทุกคนเล่าเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องตลกผมนั่งระบายความรู้สึกกับเขาอ่ะใส่ iPod รู้ไหมว่าผมมารักคุณมากแค่ไหนผมก็พูดใส่ไว้อัดไว้อัดเสียงไว้อ่าเราก็กลับมาคบกันเป็นเพื่อนผมก็เลยถามเรื่องแบบเรื่อง iPod อ่ะแกฟังแล้วแกรู้สึกไงบ้างมันบอกว่า iPod อะไรวะอ้าวมึงไม่ได้ฟังเหรอไม่รู้มึงเอาไว้ไหนอ่ะกูทำหายไปแล้ว
เออ เจ้าน่าสงสาร
เศร้ากว่าเดิมอีกเดี๋ยวกูจะให้มึงฟัง
อกหัก อกหักในอกหัก
นั่นแหละคือเรื่องที่เสียใจที่สุด
ของพี่เหรอคือกับแฟนคนเนี้ยเรารักมากเลยเพราะว่าพี่อะตามจีบผู้หญิงคนเนี้ยมาประมาณสองปีอะแล้วก็คบกันอยู่ราวๆถ้าเกือบปีได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงปลายๆล่ะเฮ้ยทำไมเขาเปลี่ยนไปไม่อยากคุยกับเราสักเท่าไหร่ไม่อยากเจอหน้าจนสุดท้ายคือเขาก็มาที่บ้านแล้วก็มาบอกว่าเขาท้องอ่ะต้องยอมรับว่าตอนนั้นเรายังเด็กพอท้องเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยมันกระทันหันยังเด็กอยู่ไม่มีงานทำอะไรเลยอะไรเงี้ยก็คิดไปมุมนั้นว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสก็ค่อยๆทำงานกันไปถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องทำให้ดีที่สุดแล้วต่อไปไม่ต้องหายไปนะอะไรเงี้ยเราเลี้ยงดูได้สุดท้ายผู้หญิงตอบกลับมาว่าไงรู้ไหมเออเราไม่ได้ท้องกับบาสอะตอนนั้นเหมือนโลกถล่มอะอยู่ดีหูมันก็แบบ อันนี้คือเซอร์ไพรส์หรือเปล่าสุดท้ายเขาก็ย้ำว่าเออไม่ใช่ลูกเราจริงๆนะเขาอะมีเวลาเจอแฟนเก่าในช่วงวันเสาร์อาทิตย์คือแบบฮะโอ้แล้วก็เป็นบ้าเป็นบอครับบอกเลยถึงขนาดว่าเรื่องนี้มันทำให้ผมเมาทุกวัน
อะไรที่มันทำให้บาสกลับแบบเป็นเรื่องดีๆได้
เวลาของผมนี่หลายปีเลยครับเราก็ต้องลองใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้นสักวันหนึ่งมันจะทำได้
ของผมแบบว่าเมื่อก่อนเนาะมันจะมีช่วงที่ผมโสดๆแล้วผมก็ชอบเล่นแอปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบไปเจอคนที่เขาแบบมีเจ้าของอยู่แล้วอะไรเงี้ยทั้งๆที่ผู้หญิงเขาก็บอกเราว่าเขาโสดนะแล้วคือมันเจออย่างเงี้ยแบบประมาณสองสามคนนะผมก็เลยสงสัยว่าประชากรผู้หญิงที่เล่นแอปพวกเนี้ยคือเขาต้องการอะไรผู้น่าสงสารก็เลยคือผู้ชายโสดที่ไม่รู้เรื่องอย่างผมเนี่ยแหละครับก็กลายเป็นผู้ชายน่าสงสารคนหนึ่งก็เลยแบบเลิกเล่นแอปนี้เลยรู้สึกว่าแอปนี้มันแบบพาเจอแต่คนแบบไม่จริงจังเข้ามาในชีวิตตอนนี้ก็มีความรักที่ดีแล้วนะครับ
อืม อืมดีมากเลยครับ